ติ่งข่าวสวัสดีครับ เรื่องวุ่นๆนะฮะบนเคาน์เตอร์บาร์โอมากาเสะนะครับที่ยูทูบเบอร์ชาวไทยกระโดดขึ้นไปโพสท่าเนี่ยนะฮะตอนนี้มีคนพูดเยอะเลยฮะแล้วก็จะเป็นกรณีศึกษาให้กับเด็กๆน้องๆรุ่นใหม่ๆได้เยอะเลยครับ
แถมใส่รองเท้าแตะหนีบฟ้าขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยนะคะพี่
ครับ
เมื่อวานนี้นี่คือทัวร์ลงไม่ทันเลยนะมันมีสองแลนด์มาร์คให้ไปลงอ่ะ
ครับทัวร์แรกก็แจ็คแปปโฮนะฮะอันนี้ยูทูบเบอร์ดังเถื่อนถ่อยซ่าบ้าเรียกตีนนะครับเจ้าของเพลงเนี่ยอยากโดนช้อนแกงว่ะนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะทั้งช้อนแกงทั้งทัพพีทั้งตะหลิวไปหมดเลยนะครับไอ้แจ็คตอนนี้สงสัยจะยังไม่ฟื้นนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าของร้านหุ้นส่วนคนหนึ่งนะครับที่ไปเม้นนะฮะจริงๆเนี่ยมีหุ้นส่วนคนหนึ่งโพสต์ดีแล้วนะฮะมันเกิดเรื่องขึ้นเขาก็จะทำเคาน์เตอร์ใหม่นะฮะเพื่อให้คนสบายอกสบายใจว่าจะไม่ได้ไปกินขี้ตีนของไอ้แจ็คแบ็คโฮนะฮะ <laughs> แต่ว่าบังเอิญมีหุ้นส่วนคนหนึ่งไปบอกว่าไอ้คนที่ติเนี่ยไม่มีเงินมากินหรอกนะฮะเพราะว่าเก่งแต่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดหน้าจอเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่มีเงินจะมากินตอนนี้คนจองเต็มเลยนะครับปรากฏว่า จี พี เอส รถทัวร์เปลี่ยนเวนะฮะไปใส่เจ้าของหุ้นส่วนร้านเองนะครับนี่เขาเรียกว่าสองคนนี้นะทั้งแจ็คแบ็คโฮทั้งเจ้าของหุ้นส่วนคนนี้นะครับสองคนนี้ บริหารสถานการณ์วิกฤตไม่เป็นเลยนะครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่า crisis management นะฮะสอบตกทั้งคู่ครับ
ไปกันที่คนละทัวร์ก่อนละกันนะไปทัวร์แจ็คก่อนแจ็คแปปโฮเป็นใครอ่ะพี่
ครับ เหมือนแจ็คแปปโฮก็ดังนะฮะพวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยดูนะครับเด็กตั้งแต่ประถมมัธยมเนี่ยมันดูเต็มเลยผมก็ดูจากหลานผมเนี่ยนะครับตอนแรกมันก็เริ่มจากคอนเทนต์นะฮะไปกวนตีนนำป้ายรถเมล์ตามถนนหนทางนะทำตัวแบบเถื่อนๆถอยๆนะฮะแต่ว่ามันก็ดังขึ้นมานะครับแจ็คก็ไม่ใช่คนไม่มีหัวนอนไปตีนนะฮะมันก็เด็กเรียนมหาลัยมานะครับจบมกรุงเทพมาด้วยซ้ำไปแล้วมันก็ดังขึ้นมาจากสายนี้นะครับหลังๆมาพวกยูทูบเบอร์สายเถื่อนสายถอยสายหยาบๆเนี่ยเขาเจอกันแล้วก็รวมกันเยอะแยะเลยนะไปไหนไปด้วยกันไปกินไปอะไรด้วยกันนะครับจนกระทั่งมาเจอกับหมอสุนินอะไรที่คุณบอกเนี่ยนะครับเนี่ยแจ็คบอกว่ามีเรื่องทัวร์ลงเกือบจะเป็นข่าวใหญ่หลายครั้งครับ
ก็เช่นเรื่องจุดประทัดใส่คนบนที่สาธารณะจนเขาตกใจนั่นเองเมื่อกี้พี่พูดถึงหมอสุนินขึ้นมาในคลิปล่าสุดที่โอมากาเสะเนี่ยก็เห็นมีหมอสุนินด้วยหมอสุนินเป็นใครคะ
ครับ หมอสุนิน หมอสุนินนี่ก็เป็นหมอฟันนะครับเป็นหมอฟันที่มีสไตล์แบบจะเป็นแรปเปอร์หรือเป็นร็อกผมก็ไม่รู้นะครับยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงแล้วก็โยโยโยอะไรประจำเลยนะฮะแล้วก็เป็นดาว TikTok ครับเป็นเจ้าของสุนิน International Dental Clinic นะครับเพราะนั้นมีเงินเขาว่าว่าเป็นพันล้านหมอสุนินตัวดีนะฮะเป็นเจ้าของงานนะเป็นคนปิดโอมากาเสะร้านนี้เองแล้วก็เชิญพวกยูทูบเบอร์มากินแล้วถ้าคุณไปดูคลิปจริงๆจังๆนะครับหมอสุนินเป็นคนเรียกให้แจ็คโดดขึ้นมาบนโต๊ะเองนะครับนะฮะและแจ็คก็ใส่รองเท้าขึ้นไปด้วยคุณจะเห็นว่าพนักงานหลายคนพยายามจะบังนู่นบังนี่นะหรือพยายามให้แจ็คถอดรองเท้าแตะนะครับแต่แจ็คมันไปแล้วฮะมันไหลไปแล้วฮะคือธนูมันออกไปจากคันแล้วนะครับหยุดมันไม่ได้แล้วครับแจ็คมันแถลงข่าวยังบอกเลยหมอสุนินก็ยังขึ้นมาด้วยเลยนะครับทำไมทัวร์มาลงมันอยู่คนเดียวไหนแจ็คนี่ก็ไม่ไม่ป้องกันเพื่อนไม่ปกป้องเพื่อนเลยนะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องโต๊ะอาหาร ถึงจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์แต่มันก็คือที่ทานอาหาร หลายคนบอกว่านี่ไม่เกรงใจมารยาทโต๊ะอาหารญี่ปุ่นกันเลยเหรอคะ
ครับจริงๆมันก็มารยาทโต๊ะญี่ปุ่นกับโต๊ะไทยมันก็คล้ายๆกันนะฮะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะเรื่องกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครทำกันหรอกฮะถ้าจะทำเขาก็จะต้องทำกันในที่ลับเฉพาะนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาทำคอนเทนต์นะครับและโดยเฉพาะไอ้ร้านโอมากาเสะเนี่ยนะฮะมันเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่เขาทำอาหารดิบฮะพวกปลาพวกหอยพวกอะไรต่ออะไรเขาทำดิบๆแล้วก็ทำบนพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วฮะมันจะกลายเป็นเรื่องที่เอาไว้สอนเด็กๆยุคใหม่ที่ทำเนี่ยทำออนไลน์เด็กที่จะเป็นยูทูบเบอร์เด็กที่ดูยูทูบเบอร์ด้วยนะว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะอะไรคือการะอะไรคือเทศะนะและอะไรคือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆเยอะแยะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ มีเพจดังเขาแชร์ไปแล้วทีนี้ภรรยาของแจ็คแปปโฮบอกว่าแชร์ทำไม
อ๋อนะครับก็เขาตั้งคำถามไว้สามข้อด้วยกันนะครับเขาบอกว่าไอ้คนที่แชร์เนี่ยไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องนี้ความจริงผมตอบได้ตรงนี้เลยนะครับภาพมันก็ชัดอยู่แล้วว่าแจ็คมันขึ้นไปบนเคาน์เตอร์บาร์นะฮะไม่ต้องตื้นไม่ต้องลึกไม่ต้องหนาไม่ต้องบางฮะอันนั้นชัวร์แล้วนะครับเขาบอกว่า เกาะกระแสดังนะฮะเวลาทำดีทำอะไรต่ออะไรทำไมไม่พูดถึงบ้างนะครับผมจะบอกว่าเวลาคุณไปทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะคุณก็ไปถ่ายรูปอยู่แล้วฮะคุณไม่ใช่เป็นนายอินผู้ปิดทองหลังพระแน่นอนนะทำดีได้คอนเทนต์แล้วแถมยังได้เกาะไว้กำบังตัวเองแล้วแชร์ไปทำไมฮะผมถามว่าเวลาคุณทำคอนเทนต์อะคุณแชร์ไปทำไมครับมันก็หลักการเดียวกันนั่นแหละครับไม่น่าตั้งคำถามตื้นๆเลยนะ
หรือว่าอาจจะเมาใบอยู่ก็เป็นได้นะพี่หลายคนบอกว่าจริงๆเรื่องนี้จบง่ายนะแค่ขอโทษเองทำไมแจ็คขอโทษไม่ได้
ครับ แจ็คมันเขาขอโทษมันก็ไม่เป็นกระแสนะครับผมว่าแจ็คนะฮะเกาะกระแสเรื่องนี้ดังฮะมันแทนที่จะขอโทษมันก็จบแล้วแต่ว่าคนมันขอโทษไม่เป็นเนี่ยฮะพอคนขอโทษไม่เป็นปุ๊บมันก็ไปพูดต่อเขาเรียกบริหารวิกฤตไม่เป็นนะเรื่องที่ไฟมันนิดๆหน่อยๆแจ็คก็เอาน้ำมันราดเข้าไปอีกให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วแจ็คมันไม่ได้ทำคนเดียวด้วยครับมันเป็นลากหมอสุนินมาโดนทัวร์ด้วยนะครับแล้วก็ไปลากร้านเขามาโดนทัวร์ด้วยคือแจ็คก็ดีนะยูทูบเบอร์คนอื่นๆก็ดีอย่าไปคิดว่าตัวเองมี subscribe ระดับสามล้านเจ็ดมีคนติดตามสี่ล้านห้าล้านนะครับแล้วไม่แคร์โซเชียล ทุกคนที่เจ๊งเนี่ยพูดอย่างนี้หมดนะเพราะว่าอะไรครับคนที่ติดตามคุณเป็นคน loyalty ที่จงรักภักดีกับคุณมีฮะอาจจะมีครึ่งหนึ่งฮะอีกครึ่งหนึ่งเขาก็มาดูเพื่อจะหาเรื่องด่าคุณและคนกลุ่มนี้นะฮะที่ลากทัวร์ไปหาคุณนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ชะล่าใจนะครับว่าจะมีแต่คนรักทั้งหมดที่ติดตามเรานะครับ
ขอพี่ติ่งสรุปง่ายๆ key man สามคนสามแลนด์มาร์คของเรื่องนี้เป็นยังไงมั่งล่ะคะ
สามคนนี้มีความผูกพันกันแบบคนละอย่างนะฮะหมอสุนินเป็นคนแก่แล้วเป็นคนมีอายุแล้วนะเจ้าของร้านก็ทำธุรกิจนะฮะไอ้แจ็คทำธุรกิจด้วยเหมือนกันแล้วก็มีอารมณ์ด้วยนะครับหมอสุนินวันนี้ปิดสายหนีนักข่าวไปหมดแล้วนะครับไม่พูดไม่อะไรแล้วเลือกวิธีเงียบนะครับ ส่วนร้านนั้นเลือกวิธีที่จะขอโทษอย่างจริงใจนะครับ แล้วก็ปรับปรุงร้านด้วยการเปลี่ยนเคาน์เตอร์ไม้ทั้งยวงเลยนะครับส่วนไอ้แจ็คนะครับ ตอนนี้โดนหมอสุนินแล้วก็ร้านปล่อยลอยแพกลางทะเลแล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่เกินเพลาค่ำนี้นะครับ แจ็คจะต้องใช้มือตะกุยแพออกมานะ แล้วก็ขอโทษอย่างจริงใจครับ
ผมแจ็คแปปโฮ นะครับ ต้อง กราบขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ทำพฤติกรรมอย่างนั้น